ต้องผมจะเล่นในขวดอะไรให้ดู
นี่เหงาเนี่ยดูออก
พี่ดูใต้ขวดมีอะไรมองใต้ขวดขวด
เหี้ยนี่ไอ้สัตว์เปียกน้ำไอ้สัตว์ อีเหี้ยชอบแกล้ง
ถ่ายทันปะ
ถ่ายทันเหี้ยอะไรมันกูดูดิ
เช็ดเลย
นี่นี่นี่ นี่ท่านี้รับแล้วนี่
ไม่เอา
ขออีกทีได้ป่ะ
ห่วย
ดูนี่มีอะไรอีกเนี่ย นอนแม่งไปเลย
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
ตรงไหนชีวิตฉันถ่ายกำกับ
ขอทิ้งก่อน ขอทิ้งหน่อย
ฉันเป็นผี ดีนะปิดฝาแล้ว
ทิ้งถังขยะ
นี่น้ำใคร
โยนทิ้งแม่งเลย
ว้าย
วิ่งลงถังขยะเลย
ไอ้เหี้ยนี่ สัตว์นี่
หมดเลยกู
อีโว
ลง ลงจริง
ไอ้สัตว์นี่ไอ้เหี้ย
ลงจริง
กระโดด
ออกมาเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่
กระโดด กระโดดแม่นมาก
สัตว์
อย่างนี้ถุง
อะไรเนี่ยแก เหี้ยเนี่ย
ถุงใหม่ ตายแล้ว
เห็นช็อตที่กระโดดเลย
ไปล้างมือ ดมแม่ง
หอมมากเลย
ไปล้างมือเร็ว
ไปล้างมือหน้ามึงสิ
ล้างหน้าตัวเองแม่ง
ไอ้เหี้ยนี่ เปียกหมดแล้วเนี่ย
กดทำไม
อีถ้าเกิดก่อนกูไปงานกูไม่ไปแล้วนะงาน
ดูคลิปดิ ดูดูคลิป
อีแพงเค
ไอ้แพนเค้กมึงอยู่ไหนวะ
อะไรนะอยากได้คลิปเนี้ย